คนก็ยังไม่ออกมาจับตอนนี้คือคนเข้าไปรอที่ไหนลอ,ลองดูตรงนั้นมันขึ้นห u t u b e อ่า คนเข้าไวมากก็คือมีการผิดพลาดนิดหน่อยใน YouTube มันแบบอ่ะเราก็ขออนุญาตแบบมูฟมาทางเพจ a c e o o o k ละกันให้คนเข้ามากันก่อนละกันอ่ะรอรอรออีกสักสองสิบวาสวัสดีทั้งหมด3,000กว่าคนด้วยนะครับตของใความอ่อนด้อยประสบการณ์ของคุณอันนะครับเฮ้ยสากิดผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยนะฮะก็ไม่นิดสองสอารอบสรอบ เป็นการเผาไม่ได้นะผมนี่อ,อยากลองเป็นยูทูบเบอร์โอ้ก็แบบวีมาเขาอยากจะเป็นแบบยูทูบเบอร์ไงเขาอยากจะลองแบบไลฟ์สดชิ่นาน <S 2> <2> <S ก็เลยแบบนิดนึงสวัสดี6,000คนด้วยนะครับตอนนี้ <S 2> <2> <S อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าสําหรับฟีดแบ็กระแสตั้งแต่ EP แรกที่ผ่านมาถือว่า2คนได้แบบแบบเป็นยังไงกันบ้างสําหรับฟีดแบ็กที่ผ่านมาอ่ะเอาหยินก่อนก็ฟีดแบก ก็นั่นแหละครับเกินคาดจริงๆแบบว่าไม่ไม่คาดคิดว่าทุกคนจะติดตามและอินกับเราได้ขนาดนี้ครับต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับอืมอ่ะสำหรับบอใช่ผมก็ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมาไกลได้ขนาดนี้แบบเรายังช็อกเลยอ่ะแบบสำหรับกระแสแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกี่ทุกคนกรตอบรับดีมากชื่นใจมากคิดยังไงกับที่หลายๆคนคอมเมนต์ว่าแบบ อยากให้แบบทำเป็นซีรีส์เต็มซีรีส์ยาวสำหรับส่วนตัวแล้วคิดยังไงกันแค่กระแสตอบรับในส่วนหนึ่งที่เราทำออกมาแค่นี้คิดยังไงสำหรับน้องหญิงคิดยังไงบ้างก็ด้วยความที่ว่ามันมันก็เกินคาดเดนผมบอกางที่เขาพูดมาว่ามันมันมาไกลขนาดนี้แล้วทำให้หลายๆคนอินไปกับคู่ของเราเลยครับอาจจะเป็นว่าทั้งที่เขาพิมพ์กันมาเนาะแบบทั้งเคมีเอ,อ่ยทั้งการแสดงอะไรเอ,อ่ยแบบหน้าใหม่ในขนาดนี้ อยากให้มีซีรีส์ยาวจังเลยครับดีใจนะผมเนาแบบว่าต้องบอกเลยว่ายินคือเริ่มจากศูตรเลยถือว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่ใครหลายๆคนเขาพูดถึงเยอะมากภูมิใจไหมว่าแบบเฮ้ยเราเปลี่ยนหน้ามาใหม่ไม่ถึงหมยถึงครับเราเป็นที่น่าจับตามองในตอนนี้มากเลยเอคิดเห็นยังไงบ้างอืขอคำถามอครับก็คือจริงจง อย,อย่างที่บอกแหละว่าแบบเราเป็นแบบนักแสดงหน้าใหม่แต่แบบทําให้คนแบบเชื่อได้ในบทหลายๆอย่างก็อินนะคนเขาอินทุกวันนี้คือแบบถ้าเดินไปข้างนอกคือโดนฟาดแล้วเป็นไงบ้างก็จริงๆอย่าได้บอกเลยไม่ไมรู้ว่ามันจะเกินคาดได้ขนาดนี้นะครับผมก็ไม่คาดคิดว่าสิ่งที่ผมแสดงไปมันจะออกมาทําให้ทุกคนประทับใจได้ขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสําเร็จใน ในการกระทําของตัวเองพอสมควรนะครับ<ม>ก็อย่างที่บอกอะเกินค่าจริงๆนะมไม่คิดว่าทุกคนจะชอบนะครับก็สําหรับน้องมาร์กตอนนี้หลายๆคนเขาบอกว่าสงสารอยากบอกความรู้สึกอะไรกับแบบคนดูบ้างที่ดูมาแล้วสอง EP แล้วเขาแบบสงสารน้องมาร์กแต่บางอารมณ์ก็มีความแบบอ่อยอยู่ในตัวเรามีความคิดเห็นยังไงแบบเฮ้ยที่คนดูเขาแบบเชื่อเราในบทมาร์กรู้สึกดีใจ รู้สึกดีใจว่ามันมันคอมพิวทุกอย่างเลยคือที่แสดงที่อะไรไปนี่แหละคือผลสำเร็จสำลินเลยว่าฟีดแบ็กตอบกลับมาขนาดนี้มันมันคือความสำเร็จที่สุดของของการเป็นนักแสดงใช่การการดูแล้วทุกคนแบบอินกับบทบาทของเราแล้วรู้สึกมีความสุขที่ได้ดูอะไรเงี้ยคิดว่าหลังจากนี้ถ้าได้ทำซีรีส์ใหญ่เราจะมีกำลังใจมากขึ้นไหมอยาก อ,อยา <ผม S 2> ทุก,กคนอยากเล่นเลยหลายๆ <c oughs> คนที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะว่าแบบอยากให้มีซีรีส์ใหญ่ฟังจากปากนักแสดงเองเขายังอยากเล่นเลยต้องบอกว่าต้องรอให้ดูจนจบก่อนทั้ง12 EP ของ End of l e r e ว่าฟีดแบ็ทั้งหมดจะเป็นยังไงแล้วเราก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์หลังจากจบ โปรเจกต์นี้ก็จอติดตามแล้วกันเอาวันนี้เรามีเกมสนุกๆมาให้น้องมน้องวอล้วกันน้องวอลกับน้องยินมาเล่นหน่อยเป็นเกมสิบคำถามสามวิอ่ะใช่สิบคำถามสามวิตอบมั่วไม่ถูกใจไม่ถูกเลยนี่เคยเล่นไหมไม่เคยเกมสิบคำถามสามวิคือแบบเป็นการถามคือเขาจะถามมาสิบคำถามให้พี่ตอบสอ่า ตอบอะไรก็ได้เดี๋ยวเราจะมีคำถามให้นะฮะเอาผมคุ้นๆและขออ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านคอมเมนต์ได้อ่ช่วงนี้ให้อ่านคอมเมนต์ได้ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ว่ะทำไมเราไม่ไลฟ์ยูทูบะในในใครเข้ามาแล้วกดสามหน่อยครับเข้ามาแล้วกดเก้านะครับสวัสดีหนึ่งหมื่นห้าพันคนด้วยนะฮะโอ้โหจริงๆนะหนึ่งหมื่นจริงจครับจริงถือว่าเยอะมากหนึ่งหมื่นห้าพันคนมันก่อนร้อยห้าสิบเป็นไงตอนเราไลฟ์ใช่ไหม เยอะมากเ่ะพี่บอเหยยบเข้ามาหน่อยเนี่ยมันต้องเป็นแนวใช่ไหมอ่าอ,อ่านคอมเมนต์ก่อนให้เวลาให้เวลาในการคิดอ่านคอมเมนต์ก่อนสามนาทีถึงห้านาทีอ่ะอยากเป็นยูทูบเบอร์อยาก <c oughs> อยากลองดูอยากลองดูอ่าลอง <c oughs> อลองลองลอง,องได้ยนิยนเสียงไหมครับใ <c oughs> ครเข้ามาเรากดก้าวให้หน่อยนะครับ <c oughs> <c oughs> ชอบอะ่ะไม่มีใครกดได้เลย ชอบทรงผมอะพักเซรอยนะออี่ก็คือผู้ทําซุปเต้าหู้อ่อนนะครับรใ,นใ,นในยุคนี้ทําให้โคชูจังได้ขาดตลาดไปเรียบร้อยเลยนะอ่ะผมนิยามให้มันยาเเราจะเริ่มกิจาก,การรมเกมละเริ่มใครก่อนอะขอยให้เป่ายิงชฉุบเป่ายิุบอ่ะพี่ออกเลยไม่ได้ต้องเป่ายิงชุบอาเป่ายิงชุบเร็วหนึ่งสองสามอ่ะวอลเริ่มก่อนคน,นไหนแพเริ่มก่อนสิบคำถามสามวินะฮะเราต้องตอบภายในสามวินาทีเลย คำถามที่หนึ่งครับห, no หนังที่ชอบที่สุด Interstellar เพลงที่ชอบที่สุดอ่ายินดีบอยเอเมจิซีรีส์ที่ชอบดูที่สุดตอนนี้ Enough Love กว่าริ anyway. er ้พ er ีครับนอนดึกที่สุดกี่โมงสิบโมงอยากเอาอะไรให้คนถามกินก๋วยเตี๋ยวขอหนึ่งเพลงให้กับแฟนคลับเอ่อยังเป็นยังนี้ตลอดเอาหน้าให้แฟนคลับแคปสามวิ หนึ่งสองสามขอหนึ่งแคปชั่นเด็ดๆสำหรับน้องวอร์หนึ่งสองอะไรวะชอบอาหารอะไรหนึ่งสองอ่ะอีโมจิที่ชอบใช้หนึ่งสองหน้าแบบจุดขีดจุดคำถามสุดท้ายครับถ้าเลือกเป็นแฟนกับนักแสดงในกองได้อยากเลือกเป็นแฟนกับใครหนึ่ง สองสามคุณอันครับโอเคถือว่าเป็นคำตอบที่แบบอวัยอยู่ในสามวินาทีดีนะฮะไม่ถ้าถามเรื่องเพลงถามเรื่องศิลปินเลยตอบไม่ได้ไม่ได้ครับคุณต้องมีไหวพริบนะฮะผมไม่รู้จักชื่อไม่ได้ครับคุณตอบไปเลยได้มาลองอ่ะสวัสดีหนึ่งบืลเจ็ดพันไม่สามไม่สามเราจะเปลี่ยนคำถามนะฮะ สดดีหนึ่งหมื่นเจ็ดพันด้วยบอกเลยว่าดีใจดีใจอ่ะเพราะตอนนี้คนดูเยอะมากคือเขาที่เดียวหยเข้ามาคุณลอหยิบเข้ามาฮะใช่หยิบเข้ามาได้ครับเขาที่เราไลฟ์กันอย่างแค่สามพันหนึ่งอ่ะตอนนี้เพิ่มมาแทบสามพันไหมอ่าไม่ที่เราไลฟ์กันตรงนี้มันประมาณสามพันอ่าใช่ใช่ใช่อยู่ที่เราเรานั้นตอนนี้มาหมื่นเจ็ดแรือว่าประทับใจมากประทับใจมากแต่ก็ถ้าทุกคน ก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วพวกเรามันเป็นซีรีเขาเรียกอะไรอะมินิซีรีเนาะทำให้หลายหลาคนพิมพ์มาว่าแบบออกแนวแบบกึ่งไม่พอใจบ้างว่าแบบว่าอ่ะได้เวลาแล้วเป็นเอสมีของพี่หยินบ้างพร้อมไหมครับอ่สิบคำถามสามวิกับน้องหยินนะครับวิรกรรมตอนเด็ก กดกระทึบปลาชอบสีอะไรครับสีเขียวครับรูปที่ชอบที่สุดในโทรศัพท์รูปโรเซ่ครับตั้งหน้าปกอยู่อาหารที่ชอบแซลมอนครับใายาที่โดนตั้งชอบอูงครับแต่อมแซลมอนเรื่องที่ประทับใจที่สุดเรื่องไหนอะเอโนบเลมไม่รู้อะเรื่องเรื่องที่ประทับใจที่แบบว่าเหตุการณ์เอโนบเลมเอโนบเลมไงเพราะว่านั่งดูเอโนบเลฟแล้วสิ่งที่ทําแล้วแฮปปี้ที่สุดนั่งดูเอโนบเลฟครับขอหนึ่งเพลงที่ตรงกับตัวเรา อ่ามันรู้จักยิเพลงอะแบ็คพิงอ่อะคิกแคกบดบิงบดบุงเอออยากไปประเทศไหนมากที่สุดเกาหลีครับไม่สวิตพูดปิดของหวานที่ชอบที่สุดไอติมไข่แข็งครับเฮ้ยเป็นยังไงไอติมไขแ่แข <c oughs> <ks> ็งเอ้าไม่เคยกินเหรอที่แบบลาลาปะคล้ายๆกับไอติมไข่เค็มปะไอติมไข่แข็งเนี่ยที่เขาเอาไข่ไปใส่ในไอติมอะอืนึกออกไหมไม่เคยกินเหรอไม่เคยกินคำถามสุดท้ายครับ ถ้าสมมติเลือกได้ในกองถ่ายอยากเป็นแฟนกับใครครับก็ต้องเป็นน้องมาร์คนะครับเพราะว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นแล้วประทับใจทุกคนประทับใจขนาดนี้ก็ทุกคนเขาบอกรักผ่านออนไลน์กันแล้วว่าอุ้ยไม่เลือกเขาก็เซ็ตที่สุดเนียหน้าแบบหน้าน้องมาร์คแดงแล้วตอนเนี้ยผมเองไม่กล้าตอบเลยเมาเถินตอบคุณนมาเถินไม่ผมก็ต้องตอบให้คุณไงเพราะคุณให้ตอบเออ ก็ถือว่าจบไปกิจกรรมเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็แบบสุขสนาาคือทําให้แบบแฟนคลับได้รู้ด้วยไงส่วนนึงว่าแบบเฮ้ยน้องๆชอบอะไรกันมีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบอยู่ในแบบมุมของเราบ้างชอบไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยมันทําให้แบบอ่ะแฟนคลับได้รับรู้บ้างไม่ไม่มากก็ก็พอพอได้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้รับรู้กันนะฮะและอ่ะตอนนี้ไหนลองอ่านคอมเมนต์กันหน่อย นลองดูคอมเมนต์กันหน่อยยังไง Thank you guys for delivering great series make my days กาแไม่ทันอะน่ารักน่ารักมีมีคำอื่นไหมครับม<อ>ใีให้คำอื่นบ้างนะครับใครดูซีรีส์แล้วกดกดก้านะครับ <c oughs> ใครดูซีรีส์เราเกินสิบรอบกดก้าใครดูซีรีส์เราเกินสิบรอบกดก้านะครับ <c oughs> มีคนกดปะ ไม่มีมีแต่น่ารักเลยแบบไม่มีก้าเลย <c oughs> ทุกคนทุกคนตอนนี้คือพี่วออยากเป็นยูทูบเบอร์นะก็อยากให้แบบมาแบบอันนี้กันหน่อย <c oughs> ไม่มีใครกดยืน่นมือไปรูน่ารักอ่ะวันนี้มีหนึ่งเซอร์ไพรส์พี่วอเขาเตรียมมาแล้ว <c oughs> อะไรกีตาร์ไปหยิบมาจะ <c oughs> องเล่นนะ วันนี้พี่วอจะมาโชว์กีตาร์ครับโชว์อะไรโชว์บอกเลยเพลงนี้พอมากโอเวอร์เพลงเล่นของสูงเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ของบิ๊กแอนไม่ได้อ่ะวันนี้พี่วอเราจะมาโชว์กีตาร์อาจจะ,ะจวันนี้จะมาโควเวอร์เพลงโควเวอร์เพลงอากาศบอดี้สแสลมอ่ะห้าสี่สามสอง อากาศเหรอแกสุดยอดมากปลาบปลาบอปเลยเป็นการโชว์กีตาร์ที่แบบที่สุดของโลกแล้วอันเนี้ยจริงๆโชว์เนี้ยถ้าไปแบบรายการแบบดังๆแบบพวกประกวดนะคือกดผ่านแล้วนะกดผ่านไปเลยแกมันดีมากดีมาก สาธุ99ตอนนี้คือสาธุ99แล้วนะสาธุมาแล้วอ่ะเอาจริงจังสักหนึ่งทอนเป็นฟิลแบบบันเลงให้เราฟังหน่อยเสิร์นอะไรเล่นอะไรหนึ่งเพลง แสดงว่าดีเลย์พอสมควรเลยนะเพราะว่าพิมพ์คพิมพ์คำว่าก้าวมาเฮ้ยเขาเล่นเพลงจีบกันพวกแกทั้งมึหนึ่งหมื่นแปดพันคนตอนนี้เขาเล่นเพลงจีบกันอยู่จ้า ที่ลองแด้อ่อะได้เส็จผมขออะไรวตอนนี้นะฮะต้องบอกไว้เลยว่าทั้งหนึ่งหมื่นเก้าพันคนรีเควสมาเยอะมากเพลงเส็จผมใช่ซึ่งเส็จผมต้องบอกเลยว่ารอฟังเออก็คือเป็นรุมตอที่น่น วันนี้ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะครเพราะว่าเราอยากจะมาให้ทุกคนได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองนะฮะของน้องบีมาร์คเพราะว่าหลายๆคนเห็นภาพแบบซีเรียสกันเยอะแล้วในซีรีส์เราอยากให้เห็นมุมมองที่แบบหลุดหๆโกโก้ของแบบน้องวอกับน้องยินกันบ้างเน,นี่ยฮะนช่ลหมแกเหมือนเขาเล่นเพลงจีบกันอ่ะ if you I can come by your voice and sing กับซองวิท u ์กเขากให้ร้องไปด้วย อยากฟังเสร็ษผ้าค่ะอ่ะมีมาเล่นแล้วอยากฟังเสร็จผ้าเสร็จผ้า <laughs> อินดอร์ l อนด e อินอแวนคนไม่เข้าใจว่าคุณพูดวายินลองด้วยเร็วซ้อมไหมล่ะซ้อมก่อนไหม ตอนนี้เสร็จเหรียญไปก่อนคะ่ะ <laughs> ถ้าไม่ร้องเพลงเสร็จผมจะเรียกร้องเพลงไปช้าๆนะฮะใหงบอกทุกเด็กสมัย i ันเดอร์ไกส y เซ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday อ่ะ543 Happy Birthday ด้ไห Happy Birthday to you mm hmm. Happy y b i r t h d a อ er er ขอแบบขอเสริงขอเสริงแบบที่เล่นในอินสตาแกรมหน่อยเด um ี๋ยวนะทุกคนสามารถํำก okay. ันได้เลยนะฮะ ทุกคนปรบเบอให้กับพี่บอลหน่อยถือว่าเป็นการโชว์กีตาร์ที่ความสามารถเขาหลายคนแบบอยากจะฟังเยอะแล้วคือแกะตรงไลท์เลยแกะตรงไลท์สดเลยนะฮะความสามารถเลยนะความสามารถล้นเหลือนะะพี่บอลขอไหมไทยหน่อยได้ไหมไหมไทยคุเป็นอีกวันที่ไหน <laughs> กแ,แกมันเป็นแบบมู <laughs> เดี๋ยวแกะเนี่ยทุกคนบบลูกขึ้นห้องกงเขาไม่รู้จักไหมไทยนะฮะตอนนี้ <laughs> I love him so much when he play guitar 祭拜，百年该。 พ่อมากกันนี้คือประชดใช่มอ่ยเป็นไงบ้างกับเพลงเสร็จผมเล็กๆน้อยๆนะฮะถ้าคุณได้พี่อกจากกีฬาคือยาวบอกเลยคุณอาจจะได้บเห็นมินิคอนเสิร์ตนะฮะเดี่ยวเลยก็ว่าได้เป็งนีอนหยุดไม่ได้ใช่ดีมากแม่เสร็จผมมาสักทีดีใจน่ารักมาก Really enjoy watching w e m a r k in and of love l o v e you okay congratulation on อันดับหนึ่งทวิตเตอร์นะฮะขอบคุณขอบคุณตอนนี้หน่อยตอนนี้คือแฮชแท็ก end of the EP หกขึ้นเทนอันดับหนึ่งไม่ใช่ลเรามีความรู้สึกไงบ้างดีใจอ่ะอ่ะดีใจตอนนี้ดีใจมากเออใช่เนี่คือเช็คเขาเรียกอะไรเช็คกระแสเช็คอะไรแหละเช็คทวิตไม่ไหวแล้วจริงๆคือต้องบอกอ่านหมดอ่านไล่อ่านหมดอ่านแล้วว่ามันเป็นกําลังใจที่ดีนะครับ ถือว yep. ่าเป็นกาลังใจที่ดีที่ทําให้เราแบบจะสามารถสร้างผลงานดีๆนี้ได้อีกต่อไปเรื่อยๆนะฮะเพราะมากเลยเพราะมากจริงๆครับเพราะมากค่ะ99เพราะมากค่ะ99กดสาธุอันนี้แชร์ไปไม่ได้ของรางวัลนะฮะต้องบอกว้ก่อนแชร์ไปไม่ได้ของรางวัลนั่นเองดีมากเพราะมากค่ะพี่วอพี่วอจะมีเพลงเดี่ยวไหมคะเพลงเดี่ยวนะฮะไม่น่าจะมีตอนนี้ก็คือเดี่ยวก็เนี่ยวก็ แม่บอกให้เจอเก็อมาแค่เศษจริงๆค่ะแต่ผมยังไม่ยานเลยคะผมยังไม่มาเออมาแค่เศษจริงเพราะมากค่ะเก้าเก้าเก้าใครเยอะแล้วนะน้องวอน่ารักจังเลยพี่ชอบทรงผมนะฮะอ่ะเขาบอกว่าอยากให้ตัดอีกพักก่อนแม่บอกให้พักก่อนแล้วล่ะตอนนี้อยากยาวแล้วะคืนนี้ฝันดีแล้วค่ะเจยรอ ep สามของกนรักรุ่นพี่แล้วนะคะ น่ารักมากเศษจริงๆค่ะแต่ถึถงอีพีสามเนี่ยก็จริงๆก็ยังไม่อยากให้ถึงนะเพราะว่ามันก็กลายเป็นว่ามันจะจบแล้วเออเราก็ไม่อยากให้จบเนาะจริงๆต้องบอกว่าในเรื่อง,องโปรเจกต์เนี้ยจริงๆซีรีส์โปรเจกต์เนี้ยมีทั้งหมด3เรื่องเรื่องแรกคือวิศวะมีเกลนะเมียหมอ,อเรื่องที่2กลรักรุ่นพี่และเรื่องที่สามสเหนือพระรามรเราต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็น จักรวาลเชื่อมโยงกันของนักเขียนที่ชื่อว่าน้องแป้งฝุ่น oh, หรือ oh, oh. แฟนดิสของเรานั่นเอง oh. ก็คือต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณน้องแป้งมากเลยที่อนุญาตให้เรามาทําซีรีส์ตรงนี้แล้วต้องบอกว่าเราก็ดีใจที่เราสร้างผลงานออกมาให้แบบเป็นตัวละครที่คนได้พูดถึงมากตอนนี้เราก็แบบภูมิใจแหละแต่ในอนาคตหลายๆคนบอกว่าแบบอยากเห็นซีรีส์ใหญ่ซึ่งจริงๆ เรายังไม่อยากพูดแต่เราขออุ้ฟไว้ก่อนอุ้ฟไว้ก่อนนะฮะอาจจะได้เห็นหรือว่ายังไงต้องรอติดตามแต่อยากให้ทุกคนได้สนับสนุนให้จนจบ12 EP นี้ก่อนในโปรเจกต์ end of love นี่ฮะต้องบอกไว้เลยน่ารักดีค่ะทรงผมพูดจริงๆนะคะน่ารักมากพี่บอพอจะมีเส็จใจเหลือไหมคะเอ้ยอะอยากให้ทุกคนแบบยิงมุกยิงมุกมาเตะมาตะนหน่อยเตะพี่หยินกับพี่วอหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะครับลงรักคุนี้มากขอสักแบบมุกต่ะหน่อยค่ะอยากให้ทําทุกเรื่องยาวๆมากเลยค่ะเอาเป็นฟิลแบบแก้วหน้ามาช่องเจ็ดเนี้ยหรอ <c oughs> มันมันจะยาวไปอะไรอย่างงี้นะฮะยาวออ Just speak a little in English and about c h o learn child อ่ะาทาักไทยแฟนินเตอร์หน่อยทักทายแฟน,นเตอร์หน่อยฮะเออพี่อ่านเสียงตอแหลจังฮะจริงหรอ ไม่ต้องอ่าน k y o ก็อ๋อต้องพูดว่าไงดีอะอ่ทักทายทักทายแฟนยินเตอร์หน่อย hello hello my friend yeah uh, so happy this episode I <c oughs> hope you guys enjoy our, our video yeah next v i d e o I hope m w o n t forgive me easily uh. I w i s l c h e w i s h อ่ะไม่ทันเลยเนี่ยอ่ะเดสุดท้ายนี้แล้วเราฝากกันไว้ดีว่าให้คนได้แบบไปติดตามดู EP ต่อไป EP 7แต่ถ้าพูดถึงในของกฤรักก็คือเป็น EP ที่3อ่ะอยากให้เป็นยินก่อนฝากฝากพูดถึงว่าแบบติดตามใน EP ต่อไปก็ฝากติดตามผลงานเราไปเรื่อยๆนะครับผมก็มันเข้าสู่ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วว่ะใกล้โค้งสุดท้ายแล้วก็คือเจ็ดิบห้าเปอร์เซ็นตแล้วนะครับก็ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเดินดําเนินเร็วนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็คอยเชียร์เป็นกําลังใจให้เราทั้งคู่นะครับผมอ่ะน้องวอครับสุดท้ายแล้วฝากหน่อยในผลงานของเราและอีพีถัดถัดไปนะฮะกวางกีตาร์วางกีตาร์ก่อนนะครับรู้แล้วครับว่าซื้อมาตัวห้าหมื่นแพงไปเอาละก็อยากจะฝากสีเลยเข้ามาหน่อยฮะ end of love ครับ ทุกๆ EP เลยอยากให้ดูทุกๆ EP เลยครับเข้ามาเต็มๆพวกเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่มากเลยครับแล้วก็อยากให้ enjoy กับการดูซีรีส์ของพวกเราครับมันช่วยได้เยอะช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยใช่รีธวิทคอมเมนต์อะไรเยอะๆอ,อ๋อถ้าอยากแบบมาแสดงความคิดเห็นได้ผ่านอินสตาแกรมได้ที่ยินยินเอ็ดับบลนะครับขึ้นแล้วนะขึ้นอยู่ ส่วนวอลขึ้นที่ไหนฮะอ่าเนี่ยครับวอลมานารัชครับขึ้นตรงนั้นเลยกับผมวอลมานารัชสามารถไปคอมเมนต์กันได้ว่าแบบอันนี้พี่วอลเล่นยังไงการอะไรเนี่ยอันนี้เฟซบุ๊กใหญ่ละใหญ่ไปแล้วเอาตรงนี้ตรงนี้เฟซบุ๊กขึ้นแล้วใช่ไหมฮะขึ้นแล้วโอเคทวิตเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับซีจีดีมากเลยนะฮะเอ๊ะน่าจะอยู่บนหน้านออมาเนี่ครับเออทวิตเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะโอเคก็ ก่อนนคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนฝันดีก็อาจจะคนไหนที่ยังไม่นอนสามารถไปแบบบนดูอีกรอบได้เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นกำใจให้พวกเรานั่นเองกำใจกำใจนะฮะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอไปายกันไปก่อนสวัสดีอะไรนะขอัาไปก่อนว่าจะเล่นมูคแล้วแต่แบบอัดน,นึกไม่ทันแล้ว <laughs> โอเคบายบายครับไว้พบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน bye, สวัสดีครับ